รู้สึกว่าเราอยู่ในรถแล้วเราปลอดภัยแล้วเราก็อยากไปได้แบบไปไหนได้ทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบไม่กลัวเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือรถอะช่วยเราในการขับขี่การขับขี่ก็ง่ายอย่างเงี้ยค่ะไปไหนก็ลุยกันได้ทุกที่เลยค่ะสายแคมป์ไม่พลาดคันนี้แน่นอนค่ะ
Periods of darkness are followed by light. It is the hardest when you thought you were right. You had been drifting and now you have arrived. From a period of darkness followed by light. I don't want you to disappear into some new dew, some new dew. Sometimes you are dedicated to yourself.
ค่ะพอได้ทดลองขับครั้งแรกนะคะรู้สึกชอบมากเลยค่ะเพราะว่าขับขี่ง่ายค่ะแล้วก็พวงมาลัยอ่ะนุ่มมากเลยค่ะแบบว่าคือเวลาเราขึ้นเขาเวลาเราไป adventure ในที่ที่มันแบบว่ายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รถเนี่ยจะช่วยเราดีมากพวงมาลัยก็คืนง่ายนะคะไม่ว่าจะคันเร่งหรือล้อหรือว่าโช้คอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราอยู่ในรถแล้วเราปลอดภัยแล้วเราก็อยากไปได้แบบไปไหนได้ทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบไม่กลัวเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือรถอะช่วยเราในการขับขี่เหมือนรถก็ช่วยแบบว่า support เราอย่างเงี้ยค่ะการขับขี่ก็ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าลุยไปไหนก็ลุยกันได้ทุกที่เลยค่ะ ฝากถึงผู้หญิงทุกๆคนนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าถ้าแพลวขับได้ค่ะทุกคนก็ขับได้หมดเลยขับง่ายขับคล่องขับสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะคะยังไงสายแคมป์ไม่พลาดคันนี้แน่นอนค่ะ
I don't want you to disappear into some new
ก็ขอบคุณพี่ลูกหมีมากๆเลยนะคะวันนี้ที่เอารถมาให้ทดลองขับค่ะ
ครับ
สนุกมากๆคือรถแบบว่า ขับมันมากค่ะพี่จ้าอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ตลอด
ครับ ผู้หญิงก็ขับได้
ใช่ฝากถึงสาวๆนะคะขับได้ขับสบายมากขับง่ายแล้วก็รู้สึกปลอดภัย
จริงๆขับง่ายเหมือนก็ขับรถเก่งเหมือนยี่ห้ออีกนะเพราะมันลุยได้
ถูกต้องถูกต้อง
ดีกว่า
ขับดีมากแล้วพวงมาลัยคือแบบ smooth ไปกับเราอ่ะคือเขาเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราอะค่ะ
ลุยแต่วันนี้ลุยเต็มที่เลยครับไปทุกโหมดเลย
ใช่ค่ะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่ลูกหมีอีกทีนึงนะคะแล้วก็ได้ค่ะฝากติดตามเพจพี่ลูกหมีด้วยนะ
ครับ คุณน้องแพรวด้วยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ครับ
ได้ค่ะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยเนาะอากาศดีมาก
ครับ วันนี้ที่รัศมีฟาร์ม
ใช่
ครับขี่ม้ากันด้วยครับวันนี้พร้อมกับขี่แรปเตอร์
ใช่ถูกต้องค่ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ แคมเปอร์เลือกเรนเจอร์แรปเตอร์
Camper เลือกเรนเจอร์แรปเตอร์